วันนี้เราจะมารีวิวเคสยี่ห้อ Ringke ใส่ใน iPhone 13 Pro Max สี sierrablue ระหว่างเคสใสด้าน Matte และเคสใส Clear มาดูกันว่าเคสใสและด้านใน iPhone 13 สี sierrablue จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็จะหยิบมาเปรียบเทียบด้านข้างให้ดูกันเลยนะครับว่าด้านข้างเป็นยางที่มีความใสเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งตัวใสแล้วก็ตัวด้าน ขอบยางค่อนข้างนิ่มครับ มาดูด้านหลังของเคสใสด้าน Matte กันก่อนมีความขุ่นเล็กน้อยยังพอเห็นได้นะครับ ส่วนเคสใสมีความใสเหมือนไม่ได้ใส่เคสแต่มีความเงาวิบวับมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาลองจับเคสใสมาใส่ใน iPhone 13 สี sierrablue กันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ใส่แล้วจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้าง มีการกระแทกตรงไหนบ้าง เคสนิ่มครับ ใส่ง่าย มาดูตรงขอบจอกันก่อนเลยครับ มีความนูนขึ้นมากันกระแทกทั้ง 4 มุม ทางด้านหลังทางเลนส์กล้องก็จะมีขึ้นมารับกับเลนส์พอดีเลยนะครับ เปรียบเทียบกับ iPhone 13 ที่ยังไม่ได้ใส่เคสกันดูนะครับ หมุนไปรอบๆ ให้เห็นแสงทุกมุมกันไปเลยครับสีใสก็จะมีความเงากว่านะครับ ทีนี้เอาอีกเครื่องมาใส่เคสใสด้าน Matte ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรใส่ด้านจะดีตรงที่ว่าหลังเคสจะไม่เกิดรอยนิ้วมือง่ายเหมือนเคสใสนะครับ แต่ความสวยมันก็จะต่างกันครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน อันนี้ข้างหลังด้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลูบแล้วก็จะลื่นๆมือขวาเคสใสนะครับ 2 ตัวนี้ถ้าให้เลือกถ้าซีเรียสเรื่องรอยนิ้วมือ ก็ให้ใส่เคสด้านนะครับ ถ้าอยากโชว์สีเครื่องด้านหลังสวยงามก็ใส่เคสใสครับ แต่ว่ารอยนิ้วมือก็จะเกิดง่ายกว่านิดนึงครับ แต่จากการที่ใช้จริงแล้วทั้งสองนั้นก็ไม่ได้เกิดรอยนิ้วมือง่ายขนาดนั้นครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะเลือกแบบใสด้านหรือว่าแบบสีใสนะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าชอบแบบใสหรือแบบด้านนะครับ มันก็สวยกันคนละแบบเนอะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องOungOung Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ